เรามาดูโรงทาน Delivery to home นะคะที่อำเภอ บางกรวย จังหวัดนนทบุรีค่ะคุณผู้ชมเป็นบรรยากาศของเมื่อวานนะคะ 6 พฤษภาคม 9 นาฬิกาค่ะทางนายวัชรเดชเกียรติชานนท์ค่ะนายอำเภอ บางกรวยนะคะในฐานะประธานคณะทำงานควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ค่ะเมื่อวานนี้ท่านได้รับมอบวัตถุดิบในการประกอบอาหารนะคะจากนายวิบูลย์ฤกษ์ศิระไทยนะคะเป็นผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะมีทางผู้บริหารบริษัทเกา Energy Development นะคะจำกัดมหาชนและผู้บริหารของกฟผ.ตรงนั้นค่ะเป็นโรงทาน Delivery to Home ประจำตำบล 9 แห่งค่ะก็คือวัดโพเผือกวัดบางอ้อยช้างวัดตโนดวัดสักใหญ่วัดซองพลูวัดหูช้างวัดโคนอนมหาสวัสดิ์วัดศรีประวัติและวัดใหม่พดุงเขตแห่งละ 4 สัปดาห์สัปดาห์ละ 1 วันนะคะจำนวน 2,400 ชุดค่ะโดยแต่ละชุดค่ะจะไปมอบต่อค่ะให้กับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านประธานชุมชนค่ะเพื่อนำไปส่งมอบให้ถึงบ้านให้กับครัวเรือนค่ะผู้ป่วยติดเตียงครัวเรือนผู้พิการครัวเรือนผู้สูงอายุค่ะที่ไม่สามารถประกอบอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ตามปกติเนื่องจากได้รับผลกระทบนะคะจากภาวะวิกฤตโควิด -19 ค่ะเพื่อให้ครัวเรือนดังกล่าวค่ะนำวัตถุดิบที่ได้รับนะคะไปประกอบอาหารทานเองตามความต้องการของแต่ละครอบครัวค่ะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวค่ะเป็นการรวมพลังฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะคะดำเนินการตามมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมนะคะ Social Distancing นะคะเพื่อไม่ให้คนมารวมตัวกันหนาแน่นค่ะลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะนอกจากนี้ค่ะยังได้มอบภารกิจให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะไปประชาสัมพันธ์ค่ะไปขอความร่วมมือจากประชาชนนะคะให้กวดขันเรื่องการเว้นระยะห่างทางสังคมและก็การเว้นระยะห่างทางกายภาพให้มากขึ้นเพื่อลดจำนวนผู้ป่วยนะคะยืนยันติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่รวมทั้งขอให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานค่ะก็มาทำงานที่บ้านนะคะหรือว่า work from home เพิ่มมากขึ้นเพื่อเป็นการลดโอกาสนะคะการติดเชื้อโควิด -19 ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งค่ะก็ขอให้สวมหน้ากากอนามัยและก็อย่าออกนอกเคหสถานนะคะในช่วงเวลา 4 ทุ่มถึง 4 นาฬิกาค่ะ